วันนี้จะมาแบบแหวกแนวนะคะ อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องผี ประสบการณ์ผีตามห้าปี คือถามว่าเชื่อไหมอะเรื่องผีเรื่องชีวิตหลังความตายอะเอาจริงๆนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ตุ๊กเชื่อนะ ว่าชีวิตหลังความตายมันมีจริง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาประมาณสักห้าปีได้แล้วอะค่ะ ประสบการณ์ผีตามห้าปี สามีอะไปรับจ้าง เพราะสามีเป็นผู้รับเหมาไปรับจ้างต่อเติมบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นอะเป็นบ้านที่มันไม่มีคนอยู่อะเป็นบ้านที่ขายแบบขายไม่ออกอะและที่สำคัญอะทางสามแพร่ง คือมันตรงกับทางสามแพร่ง ข้างหลังติดแม่น้ำ ข้างหน้าติดทางสามแพร่งอะ และมันเป็นบ้านหลังมุมที่แบบมันมีที่ข้างบ้านเยอะมาก เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนนะ เป็นเพื่อนที่สมัยที่แบบว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันสมัยตอนเด็กๆอ่ะ มันกู้ผ่านภายในสามวัน มันก็ซื้อเลยบ้านหลังนี้ ตอนนั้นสามีเป็นผู้รับเหมาเพิ่งจะอยู่กันใหม่ๆอะแบบความรักหวานแหววเวลาสามีไปไซต์งานเราก็ไปใช่ไหม เชื่อไหมว่าช่างอ่ะ ที่นอนในบ้านหลังนั้นอ่ะ เขาบอกตีสองอ่ะจะมีเสียงอ่ะคนเดินทุกคืนเลยในบ้านอ่ะ คือเดินทุกคืนเลย วันดีคืนดีก็มีเสียงฝักบัวอาบน้ำอ่ะ มันหลอนขนาดแบบฝักบัวอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำเลยอ่ะ ทุกคืนของตีสองมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ช่างเขาก็แบบว่าไม่ได้กลัว คราวนี้งานมันเกิดติดขัดล่าช้า ประกอบกับที่เราเองเราเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ก็ไปที่บ้านหลังนั้น แล้วก็ประกอบกับบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของเพื่อนของเราเอง ไปไหว้เจ้าที่แล้วก็เตรียมไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยไหว้เจ้าที่ บอกกับเจ้าที่ว่าให้เราอะทำบ้านหลังเนี้ยให้เสร็จนะ จำไม่ได้หรอกตอนนั้นว่าไปสัญญาอะไรกันไว้ แต่มันกลายเป็นพันธนาการอะที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปเลย บ้านหลังนั้นพอรีโนเวทเสร็จ ตอนนั้นเราฝัน แต่มันเป็นฝันที่เหมือนจริงมาก มีคนแก่หลังค่อมๆคนหนึ่ง ถือไม้ตะพดเดินขึ้นบันไดบ้านมา ตึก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  ขึ้นบันไดบ้านเราอะตึกตึกตึก แกจะมีแสงออร่าของแกนะ แกเข้ามาเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นโจรขึ้นบ้านหรือเปล่านะ ในความฝันคิดว่าโจรขึ้นบ้าน เปิดประตูห้องออกมา เจอคนแก่ตึ้งเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วคนแก่ก็ชี้หน้าด่าอย่างนี้เลย มึงสัญญาอะไรไว้ มึงทำตามสัญญา ตุ๊ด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  แต่ความรู้สึกเรา เรารู้สึกได้เลยว่าคนแก่ไม่ได้ด่าเรา แต่ด่าสามีเรา ด่าสามีเรา แต่เราอ่ะก็พูดกับเขาเป็นภาษาใต้ว่าเราอ่ะขอโทษหนูขอโทษนะลุงหนูขอโทษลุงแกก็ด่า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 ยับเลย ภาพนั้นมันเป็นภาพที่ติดตามาเลยนะ ห้าปีผ่านมาแล้วภาพนั้นยังติดตายังจำลุงคนนั้นน่ะได้ความที่มันมันเป็นแบบเหมือนฝันที่เหมือนจริงแต่มันคือนิมิตที่แบบเหมือนจริงมากเสื้อที่ใส่เป็นเสื้อแบบคนแก่โบราณใส่ผ้าถุงคนแก่โบราณเป็นผ้าถุงแบบลายแก่ๆเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้มีโอกาส ไปดูดวงเนื่องจากว่างานของแฟนอะลุ่มๆดอนๆหาคำตอบไม่เจอว่าทำไมการทำงานของแฟน ยิ่งทำเหมือนมันยิ่งถดถอยแฟนหาคำตอบไม่เจอเลยว่างานที่คิดว่าจะมีกำไรขาดทุนแบบย่อยยับมาตลอดห้าปี ตัวตุ๊กเองอะเข้าใจว่าลุงอะคือเจ้าที่บ้านตุ๊กนะว่าเจ้าที่บ้านเราอาจขออะไรบางอย่างเวลาตุ๊กทำบุญตุ๊กกรวดน้ำตุ๊กจะบอกว่าให้ลุงคนเนี้ยตลอดเลยมันก็เลยทำให้ตุ๊กกับลุงเหมือนคอนเน็กกันได้ตลอดเวลาเพราะว่าเวลาเราทำบุญเราก็ทำบุญให้แกตลอดเวลาทุกครั้งที่มีการกรวดน้ำก็กรวดน้ำให้ลุงคนนี้ตลอดเวลาก็จะนึกหน้าลุงออกเลยแล้วก็กรวดน้ำให้ลุงตลอดเวลาเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งผ่านมา ครอบครัวละหองระแหงมาก มันถึงขั้นที่ตุ๊กกับสามีเราคุยกันว่าเราจะหยุดความสัมพันธ์การเป็นสามีภรรยากันก็คือเลิกกัน พอคิดไปดีๆทบทวนไปทบทวนมาบ้านที่สามีไปต่อเติมอ่ะมันคือการที่ทำให้ คนที่อยู่ในบ้านที่ไม่ใช่คนนะคะ ที่เป็นผีอะค่ะ บ้านแตกสลายขาดมันคือการที่เราอะ ไปต่อเติมแล้วไปรบกวนเขาจนเขาเองก็บ้านแตกสลายขาดห้าปีที่แล้วที่เราทำไปอ่ะมันส่งผลถึงห้าปีที่ผ่านมาลุงแกตามเรามาห้าปีแล้วแล้วก็ในวันที่แกจะทวงคืนอ่ะแกมาทวงคืนทุกอย่างเลยนะทุกมีความปัญหาความสัมพันธ์กับครอบครัวเหมือนเขาจะมาทวงคืนให้ตุ๊กอะบ้านแตกสลายขาดแล้วตุ๊กก็ได้มี กัลยาณมิตรอยู่คนหนึ่งชื่อเจ๊กบ เจ๊คนนี้แกเป็นเจ๊ที่แกสายบุญแกบอกว่าเราอ่ะน่าจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละแกพาตุ๊กอะไปที่บ้านหมอดูคนหนึ่งตุ๊กก็ไม่เคยรู้จักหมอดูคนนี้เลยแล้วพอไปเจอหมอดูอ่ะหมอดูอ่ะก็จะเปิดไพ่มันจะมีไพ่ไพ่จะเป็นไพ่ยิปซีไงนะคะหมอดูก็จะเปิดไพ่ยิปซี หมอดูถามคำแรกเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมถึงมีคนแก่ตามมาด้วย เราก็เลยถามลักษณะคนแก่ตอนนั้นรู้แล้วว่าคนแก่ที่ตามมาคือใครหมอดูแค่บอกว่าตอนนี้คนแก่คนนี้นั่งทับดวงอยู่นะไม่สามารถดูดวงได้หมอดูไม่สามารถที่จะดูดวงให้เราได้แล้วไม่สามารถที่จะพูดคำใดๆออกมาได้เลยเขาบอกว่าคนคนเนี้ยดวงวิญญาณดวงเนี้ยนั่งทับดวงแล้วชี้หน้าหมอดูบอกว่ามึงอย่าพูดนะ เรื่องผู้หญิงคนนี้มึงอย่าพูดนะมึงห้ามดูดวงให้มันเด็ดขาดแล้วเราก็ถามลักษณะว่า คนนี้เป็นผู้ชายอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมหมอดูบอกว่าใช่ แล้วก็เลยถามหมอดูว่าคนนี้เป็นเจ้าที่บ้านเราไหมหมอดูบอกไม่ใช่คนนี้อยู่ที่คุ้งน้ำ โอ้โหพี่ขนลุกตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยอ่ะ คนนี้อยู่ที่คุ้งน้ำ ลานกว้างแห่งหนึ่งแล้วบอกว่าลุงคนนี้มาจากนครปฐมใช่ไหมมาจากคุ้งน้ำที่เป็นคุ้งน้ำหลังบ้านเพื่อนเราใช่ไหม แกบอกว่าใช่ หมอดูพูดกับเราว่า จะยอมไป บวชไหม เจ็ดวันเรายังเราขอต่อรองว่าเจ็ดวันน่ะบวชไม่ได้หรอกเป็นแม่ค้าไลฟ์ไปบวชเจ็ดวันลูกน้องอยู่ข้างหลังทำอะไรไม่มีงานทำ คือวินาทีนั้นเป็นเป็นวินาทีที่มันต้องให้ตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปจะบวชหรือไม่บวชถ้าไม่บวชเนี่ย สิ่งที่จะตามมาที่มันยังมองไม่เห็นนะคือชีวิตครอบครัวจะล่มสลายบ้านจะแตกสลายจะขาดเขาบอกแบบนี้เลยนะเราจะยอมไปบวชหรือเปล่าเราบอกขอต่อรองได้ไหมสามวันได้ไหมบวชสองรอบสามวันสองรอบได้ไหม คำตอบที่ได้คือไม่ต้องเจ็ดวันเจ็ดคืนเท่านั้นเราจะยอมไหมตอนนั้นคิดเลยนะคะว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดธุรกิจหรือกิจการที่เราทำมาทั้งหมดอะ ถ้ามันจะต้องล่มสลายไปโดยคำสาปของเจ้ากรรมนายเวรเราจะยอมไหม ถ้าเราไม่ยอมอะตอนนี้มีเงินล้านเนี่ยให้อะผียังไม่เอาเลยผีต้องการแค่ให้ไปบวชเจ็ดวันให้เราแลกว่าเราจะไปไหมลูกยังเล็กอะลูกยังไม่หย่านมแม่อะต้องทิ้งลูกไปบวชเจ็ดวันอะเขาบอกว่าจะไปไหมตัดสินใจเลยว่าไป ตอนนั้นความรู้สึกนั้นที่คิดก็คือว่า จะเสียอะไรไปช่างมันเหมือนเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปชดใช้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรอะโดยที่เราสูญเสียเท่าไหร่เราก็ให้มันสูญเสียไปกลับมาก็รีบดำเนินการหาวัดหาอะไรแล้วก็ไปบวชก็ไม่น่าเชื่อว่าระหว่างที่กำลังบวชอยู่ระหว่างที่กำลังเดินจงกรมหรือระหว่างที่นั่งสมาธิมันจะมีแบบเนี้ยวิบวิบแบบเนี้ยตลอดเวลาเลย คือเหมือนเวลาจิตเราว่างอ่ะเราจะสัมผัสได้เลยว่ามาแล้ววิบวิบอย่างนี้เลยแล้วเราก็สัมผัสได้ว่าเวลาเราเดินจงกรมมันก็จะมีคนยืนอยู่ มองเรา คือแบบขนลุกตลอดเวลาที่เดินจงกรมตอนนี้ เรากับดวงวิญญาณดวงนั้นที่เป็นลุงอ่ะก็ได้ทำการสัญญาและตัดขาดกันแล้วตัดกรรมกันแล้วเรียบร้อย ก็ดีใจนะคะที่อย่างน้อยเนี่ยเราไปทำบุญเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้ลุงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมันเป็นการได้กลับไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำมาเงินทองที่เราหามาเวลามันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ใช้ไม่ได้เงินทองจะหามาได้มากแค่ไหนก็ตามแต่คุณงามความดีอ่ะผีอ่ะไม่ได้ต้องการเงินทองผีต้องการแค่กุศลและต้องการแค่คุณงามความดีการทำบุญเท่านั้นมัน ไปวัดสวดมนต์ทำบุญทำทานเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้เราอะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อันนี้เป็นแบบสายมูเลยนะ ก็ประสบการณ์เรื่องลุงเป็นประสบการณ์ห้าปีที่มันก็หลอนๆเหมือนกันนะคะแต่เราก็ผ่านมาได้ใจหนึ่งก็ต้องขอบคุณที่ลุงอะ ให้เราได้ทำบุญตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ตุ๊กเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นโยมอุปถากของของวัดแห่งหนึ่งได้คุยกับแม่ชีสายปฏิบัติได้คุยกับพระเขาบอกเลยว่าที่เราเติบโตได้ไวแล้วมียอดขายเยอะๆเนี่ยมันเกิดจากการที่มีบุญเก่าแต่บุญเก่าถ้าไม่เติมมันก็หมดได้มาเท่าไหร่อย่าลืมที่จะทำบุญทำบุญทำกุศลถามว่ามันส่งผลไหมมีอานิสงส์ไหมบอกเลยจริงๆว่าอานิสงส์แรงกล้ามากในการทำบุญทำทานอย่างคำที่เขาบอกว่าทำบุญแล้วให้ขอว่าให้เงินไหลนองทองไหลมาประโยคนี้เป็นประโยคที่เวลาลูกทำบุญลูกจะบอกตลอดเลยว่าขอให้เงินไหลนองทองไหลมากินไม่หมดใช้ไม่หมดนะคะก็ฝากไว้ด้วยใครที่เป็นสายบุญนะคะหรือใครที่ไม่เคยทำบุญเลยก็ลองหันมาทำบุญดูทำบุญบวกกับทำทานจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปค่ะก็ต้องขอบคุณลุงด้วยนะคะขอบคุณประสบการณ์หลอนๆขอบคุณอะไรหลายๆอย่าง พี่คะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะพี่จะได้ชมคลิปก่อนใครเลย